สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนิชาพาธรรมวิไลค่ะ และวันนี้กิฟก็จะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชม ในรายการ Good News ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของพวกเรากลุ่มทูค่ะ ที่สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี ห้า ได้รับรางวัลสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครั้งที่ หนึ่ง เนื่องในวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกตค่ะ พระพรหมกวี เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตร ก็ได้มอบรางวัลสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครั้งที่ หนึ่ง ซึ่งจัดโดยสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมการศาสนา แก่บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนค่ะ โดยมีคุณธนันกร จิรพัฒน์คุณากร ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่าย True ปลูกปัญญามีเดีย เป็นตัวแทนรับมอบค่ะ ทั้งนี้ค่ะรางวัลดังกล่าว มอบให้แก่กลุ่มทรูในฐานะองค์กรที่ให้การสนับสนุนพระพุทธศาสนา ผ่านโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ภายใต้โครงการทรูปลูกปัญญา ซึ่งกลุ่มทรูได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและคนในสังคม ได้ศึกษาธรรมะ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติตนตามแนวทางพุทธศาสนาค่ะ สำหรับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมค่ะ สามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม สแลช ทรูลิตเติ้ลมัง หรือทางแฟนเพจ Facebook สามเณรปลูกปัญญาธรรมค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังสามารถติดตามสาระธรรมต่างๆได้ ทางรายการปลูกปัญญาธรรม ออกอากาศทางช่อง True ปลูกปัญญา True Vision ช่อง สามสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ สำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมในคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นกลับมาติดตามกันนะคะ ส่วนวันนี้กิฟต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ